เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ตเข้าใหม่นะฮะภายในร้านนะ เป็นรุ่น GPX DEMON GR สองร้อย R นะครับลูกค้านะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ วาล์วนะฮะเครื่องแดงโช้คแดงสวยๆ แบบนี้เลย ชุดสีตัวรถนะ เป็นแดงตัดขาวสวยๆเลยนะฮะลูกค้านะรถเดิมๆมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยครับผม สองร้อยซีซี ระบบหัวฉีดนะ เป็นตัว สี่ วาล์วมาแล้วนะครับผมท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมครับลูกค้านะ อ่ามีชิลหน้าแต่งแล้วก็กระจกซิ่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะ ล้อเป็นล้อแม็กสีแดงเลยนะครับ ลูกค้าทั้งหน้าและหลังเลย เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับผม รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆครับลูกค้า โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผม คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะฮะ ระบบไฟติดครบทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สามหมื่น โลครับลูกค้านะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องเดินนิ่งๆเบาๆเลยนะครับ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับผมนะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ